เฮ้ยงู เบลเห็นงูไหม งู ตัวจริงเลย
เราตกโคกันอุ้ย จักรยานตกท่อ
โอ้โห พร้อมแล้วค่ะ
โหยหาความรักความเมตตา
เราจะออกไปไหนกัน
เราจะออกไปขี่จักรยานขึ้นข้างหน้าไปกันเลยดีกว่า
ลุย
ลุย
ไปเลยลูก <laughs> ได้ไหม โอ้
ไปเป็นไข่เล่น
อ๋อเออต้องใส่แว่นแน่เนาะกลับไปเอาแว่นก่อนแว่นอยู่ไหนแว่นอยู่บนบ้านเลยปะไปกลับบ้านไปเอาแว่นก่อน
ให้พ่อกับแอลเว่น
ได้เลยค่ะ
A few moments later.
พ่อหาไม่เจอ
ไม่ต้องเสียก็ได้ ไปกันดีกว่า
ป่ะ อ่ะพ่อจะขี่ย้อนแสงฮะ ขี่มาให้แสงทิ่มตาห้าโมงแล้วยังร้อนอยู่เลย ต้องสักห้าโมงครึ่งเนาะขี่ชิดมุมนี้แล้วกัน จะได้เป็นเลนสวน ต้นไม้ดอกไม้สีเหลือง แดดร้อนจังเลยรถมาข้างหลังรถมาแล้ว โอ้ รถมา เว้ย
รถชนมา
รถมารถสวนกัน
รถมา
รถมาเยอะแยะเลย รถจอดกันเต็มเลยเมื่อก่อนฝั่งนู้นมันทะลุได้ทะลุไปซอยสองได้แต่ตอนนี้เขาปิดแล้วข้างบนเหมือนทำเป็นบ้านเช่าเลยเมื่อก่อนไม่ใช่เป็นบ้านไม่ใช่บ้านสไตล์นี้ ขี่เข้ามาในที่ของใครก็ไม่รู้ขี่ไปแล้วก็ขี่กลับ รถมา ขี่ไปแล้วก็ขี่กลับขี่มาแล้วก็ขี่กลับป่ะแค่ขี่มาหรือขี่ไปขี่มาแล้วก็ขี่กลับขี่มาแล้วก็ขี่ไป แดดร้อนไหม งั้นเราไปทางนู้นเลยดีกว่าร้านขายขนมขี่รถเที่ยวกันพ่อบังแดดให้ไม่ร้อนเลยสบายเลย โอ้บ้านสวยจังเลย บ้านสวยจัง บ้านนู้นก็กำลังทำใหม่เหมือนกันนะ รีโนเวทบ้านใหม่กันเต็มเลยโน่นตรงนู้นก็รีโนเวทใหม่ ทำใหม่หรือทำใหม่ หรือแล้วก็ทำใหม่ขี่ไปโรงเรียนกันดีกว่าบ้านน้องข้าวปั้นขายน้ำส้มคั้นสด ร้อนแดดร้อนจังเลย นู่นมอเตอร์ไซค์สวนมา มอเตอร์ไซค์ เบิร์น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  เบิร์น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 
โอ้ยหาความรักความเมตตา
ไปตลาดเลยไหม ไม่เอาดีกว่าเอาแค่ตามถนนดีกว่า ตลาดอันตราย คนเยอะ เฮ้ยงู เบียร์เห็นงูไหม งู ตัวจริงเลย โอ้ยงูเขียว งูเขียวเลื้อยเข้าไปในรถน่ะ ขี่เลื้อยเข้าไปในรถเก๋งอ่ะ งูเอ่อเหมือนจะเป็นงูเขียวนะฮะตัวใหญ่เหมือนกันเท่านิ้วโป้งน่ะ ยาวเมตรกว่ากว่า งู ไปที่รถนั่นนะฮะ น่าจะเข้าป่าไปแล้วมันน่าจะเข้าป่าไปแล้วแหละงูน่ะตกใจหมดเลย เห็นงูตกใจหมดเลย โอ้ยมีร้านกาแฟด้วยข้างหลัง ร้านกาแฟสด ชิลจังเลยสบายจังเลย ตรงนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว จะปิดไปแล้ว เลิกขาย ทนโควิดกันไม่ไหว ดูซิโรงเรียนประตูจะเปิดไหมวันนี้ เขาคงจะปิดไม่ให้เข้าหรอก สบายเลย
เขาไปตลาดกัน
อ๋อใช่เขาไปตลาดกัน เปิดปิดเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนหกโมงครึ่งถึงเก้าโมงเปิด เอาวาดภาพสิลูกเห็นไหม วาดภาพนี่วาดภาพที่กำแพงสวยไหมสวยๆทั้งนั้นเลยดูสิ มีโดเรมอนด้วย
แล้วก็มีต้นไม้
ใช่ มีต้นไม้ มีบ้าน แล้วก็มีทุ่งนาด้วยดูดิเขาวาดแมวเหมียวต้นไม้จานบินตรงนี้คือโรงเรียนบริบูรณ์ศิลป์ใช่ไหมพ่อเรียนที่นี่เนี่ยตอนอนุบาลจนถึง ประถมเลย นู่นมีโดเรมอนไปดูกันมีโดเรมอน โดเรมอนมอนมอน โอ้มีอาร์มด้วยกับ คอมมิวนิสต์สามคน ช่วยกันวาดโอ้ตรงนู้นมีรถไฟฟ้าเห็นไหม สถานีอันนั้นน่าจะเป็นที่จอดรถสร้างใหม่ ซอยตันนะพอพาทะลุซอยสองไหมสุดซอยแล้วเนี่ยกลับไหวไหมร้อนเนาะ ไหวไหมลูกแสงแรงไหวไหม
ไม่เป็นวันที่เอาร่ม
แว่นอยู่ที่แม่แม่เอาไป ทำไงดีเราไม่มีแว่นงั้นเราต้องขี่ไปที่ร่มๆก่อนพ่อพาไปโรงเรียนดมจดีกว่าเขาเปิดหรือเปล่าไปดูกัน
เราไม่
เขาไม่เปิดโรงเรียนบริบูรณ์อ่ะแต่โรงเรียนมัธยมก็อาจจะเปิดก็ได้นี่เข้าซอยแคบ ซอยชุมชนบ้านริมคลองดอนเมือง
เราเดินกลับไปหาแม่กันน่ะที่บ้านน่ะ
แม่อยู่ที่บ้านเหรออ่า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 สวนกันได้ไหมเนี่ย แคบมากเลยเห็นไหม
แม่กลับรถไฟต้องเราไปเอาแว่นกันน่ะ แม่เอาไปแล้ว
เออ ให้เอาแว่นไป ตรงนี้พอจะแอบแดดไปได้ไหมพอไหวไหมลูกงั้นเดี๋ยวพ่อซิ่งปื๊ดเดียวเลยปื๊ดเดียวสุดซอยเลยโอเคไหม พ่อซิ่งเลย หลับตา ปื๊ดไปเลย พ่อซิ่งไปเลยทีเดียว
รถมา
รถมา แต่พ่อซิ่งปื๊ดอุ้ยมีตัวอะไรเยอะแยะเลยดูสิ ย้อนไปดูมิกกี้เมาส์ก่อนไหมเรารอแดดร่มเราดูมิกกี้เมาส์กัน โอ้ยดูดิมีอะไรมั่งอ่ะ เยอะแยะเลย โอ้ มีแมวเหมียว เยอะแยะเลยดูสิ ดูฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้อะไรมีอะไรมั่งลูกมีมิกกี้เมาส์เห็นไหม มิกกี้เมาส์ I love my school นี่ก็มีหมีภูด้วยเห็นไหม หมีภู มีเสือ แล้วก็มีหมูใช่หมูไหม หมูหรือเปล่า ไปดูสกอตติสสิ สติทเรียกว่าสติท สติท จากเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็มีลาด้วย ลาเห็นไหมลา ตรงนั้นเป็นลานี่เป็นหมู ไปดูช้างกัน ช้าง นี่ ตรงนี้เป็นซอยสองไม่ค่อยมีรถ สบายมากเลยนะพอจะปั่นปืดเดียวเลยนะพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วค่ะ
โหยหาความรักความเมตตา
ดูข้างทางไปแล้วกันนะลูกอย่าไปมองทางนู้นมองทางนี้ มองข้างๆเออเราจะไม่ร้อนเออเห็นไหม ไม่ต้องไปสบตาแสงอาทิตย์ มองไปทางนี้ เออมองไปข้างๆจะได้ไม่ร้อนวิ่ง
มองไปข้างๆนี้
ใช่มองไปข้างๆจะได้ไม่ร้อน พอยังชั่วหน่อย ตรงนี้ไม่ค่อยร้อน พ่อพาขับมาถึงตรงสุดซอยแล้ว ตรงนี้ สุดซอยนี้ไม่ชาวฟ้าไปเดี๋ยวเราขับกลับบ้านกัน พร้อมจะกลับบ้านหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ ไปกันเลย
นี่ทางเข้าบ้าน
เราไปหาแว่น
เราไปหาแว่นเอาไปได้สิไป ไปเอาแว่นกันพอยังชั่วหน่อย
รถมา
รถมา รถเยอะเลยลูก อุ้ย รถมาข้างหลังเรานู่น สีโค้ง เห็นไหมมุมนี้ไม่ร้อน พ่อบังแดดให้ โห รถจอดกันเต็มเลย โน่นพี่เขาเล่นอะไรกัน จะเตะตะกร้อกัน เล่นกับเขาไหม เล่นกับเขาไหม ไม่เอา รถมาอีกแล้ว รถเยอะ ซอยนี้รถเยอะ โอ้ นี่ผ่านตรงนี้ ต้น ต้นตาล เดี๋ยวใบตาลจะร่วงมาใส่
เรื่องการใหม่เบอร์
ใช่
เรื่องการไม่ใส่เบอร์เลยอะ
ใช่ ต้นตาลร่วงมาใส่เราเลยล่ะ อุ้ย ตกท่อ
จักรยานตกท่อ
<laughs>
เราจะโค้กัน
ใช่ ท่อเยอะ ซอยบ้านเราท่อเยอะ
อุ้ย
หึ
จักรยานตกท่อ
โอ้โห ตึ้ง ตึ้ง โอ้ห้องเช่าเดือนละพันห้าเองอะ ไม่แพงนะ
อืม
อืม ใช่ ขึ้นเนิน ฮึ หลบรถหน่อย ให้รถไปก่อน ให้รถเขาไปก่อน
โอ้ยรถมา
หืม
รถมา
ใช่ รถมาเยอะแยะเลย
ต้องให้รถไปก่อนนะ
ใช่ ต้องให้รถไปก่อน แม่มาย่างไปดูสิ ได้เอาแว่นมาใส่ แม่มาหรือยังนะ
นี่ไงแม่มาแล้วอ่ะ
โอ้นั่นไงแม่มาแล้วอ่ะ เอาแว่นมาเลย บอกแม่เอาแว่นมาเลย แว่นอยู่ที่แม่ แม่เอาแว่นมาให้แล้ว รอแม่ลีลาแป๊บนึง โอ้ย โอ้ ที่เข็น เข็นเลยไหม โอ้โห ของเล่นใหม่ มา เรามาเปิดกันดีกว่า โอ้ย นี่คู่มือ เฮ้ย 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 โอ้โห และแฮนด์ แล้วก็ล้อหลัง ประกอบสิ ดูเครื่องมือก่อน ขั้นแรก ประกอบที่นั่งให้แน่น กดแล้วเสียบเข้าด้านหน้ารถให้เข้าล็อก ปึ๊บ ประกอบแฮนด์ ประกอบล้อหลัง โอเค ประกอบเสร็จเรียบร้อย พร้อมไปลุย
โอ้โห
นี่ ไปได้ด้วย ลุงต้องไปหาอะไรมาประกอบ
จะอยู่ได้สักกี่ชั่วโมง หรือว่าเป็นนาที เรียบเรียบ
อย่างน้อยก็ห้านาทีก็น่าจะรอดอยู่
มีตรงตัวเนี่ย
ว้าว จบด้วยการอาบน้ำชิวๆของเมเบลนะครับ ลากันไปก่อน